โดยวันนี้ค่ะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เข้าพื้นที่นะคะไปโปรยน้ำลดความร้อนขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องก็เดินเท้าเข้าพื้นที่ไปดับไฟค่ะเพื่อที่จะจำกัดบริเวณพื้นที่เผาไหม้ให้มันเล็กลงให้น้อยที่สุดแต่ว่าเนื่องด้วยพื้นที่มีข้อจำกัดค่อนข้างสูงชันสลับกับหน้าผาหินค่อนข้างลื่นและมีลมแรงตลอดทั้งวันด้วยทำให้การเดินเท้าเข้าพื้นที่ค่อนข้างลำบากแต่เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการไฟป่านครราชสีมาก็รายงานค่ะว่าสามารถดับไฟป่าในพื้นที่ได้หมดทุกจุดแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อดับไฟให้สนิทซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังไปพบนะคะเป็นหลักฐานสำคัญคือปลอกกระสุนปืนขนาด จุดสองสอง มม.จำนวนหนึ่งพร้อมกับกับดักสัตว์ป่าอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุด้วยเพราะฉะนั้นจึงสันนิษฐานได้ค่ะว่าการเกิดเหตุไฟไหม้ป่าในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นการ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคือเผาเพื่อที่จะต้อนสัตว์สำหรับล่าแต่ทีนี้เนี่ยจุดที่เกิดไฟป่าอยู่ในบริเวณพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเสียดอ้าป่าเขานกยูงแล้วก็ป่าเขาอ่างหินบ้านพญาเย็นหมู่สิบสามแล้วต่อเนื่องยาวไปจนถึงบ้านโศกบ้านโศกลึกพัฒนาหมู่ที่เก้าตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องนะคะซึ่งพื้นที่บริเวณนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้ห่างจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปประมาณห้ากิโลเมตรเบื้องต้นค่ะจากเหตุการณ์ที่พอมีเรื่องของไฟมีการเผานะคะไล่สัตว์ไปแบบนี้ก็พบว่าถึงที่สุดแล้วแปดวันกว่าจะดับไฟได้กินพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่เลยทีเดียวนะคะ